คือผมดูจากคอมเมนต์ดูจากแบบของแต่ละคนนะครับ ภาพรวมนี่มีความคล้ายๆกันหลายด้านนะครับ ที่คล้ายกันอันหนึ่งก็คือว่าพวกคุณพยายามใช้ระบบ passive design นะครับ คุณจะเน้นเรื่องของแผงกันแดด เน้นเรื่อง ventilation จะเห็นมากเลยทุกคนมีเรื่องของ natural ventilation นะครับ ผมก็ไล่ดูทีละคนทีละคนว่าโอเคไอ้ natural ventilation ที่พยายามออกแบบเนี่ยมัน effective ไหม เช่นมันมีลมเข้ามันมีลมออกไหมนะครับ อย่างน้อยเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งออกด้านข้างก็ยังดีนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยผมว่าไปเน้น natural ventilation ในห้องที่อาจจะไม่ได้ สำคัญมากเท่าห้องนอน นะครับ ผมก็จะมีคอมเมนต์ว่าเอ๊ะทำไมถึงห้องนอน ก็จะคอมเมนต์อะไรตรงนี้ไปนะครับ อีกอันนึงคือบางคนเนี่ยอาจจะมี เปิดโล่งโจ้งมาก จนกระทั่งผมว่าฝนตกจะทำยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของ basic นะครับ พวกนี้นะครับ orientation ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะรู้ว่ากันแดดกันฝนกันยังไงนะครับ บางคนก็จะทึบเกินไปจนกระทั่งแบบว่า แสงสว่างก็ไม่พออะไรแบบเนี้ยก็จะมีคอมเมนต์พวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนเป็นเหมือนกันเนี่ยจากคอมเมนต์เนี่ยที่ดูมาเนี่ย rooftop นะเราติดได้แต่ว่าไม่ได้ใส่รายละเอียดมาว่าติดกี่แผ่นตรงไหนได้พลังงานเท่าไหร่ลองไป research เพิ่มมา
พอแล้วนะพี่เก็บไปแล้วนะ ได้เดี๋ยวผมลองเอาหน้าแคมติดนี่
ซึ่งบ้านพักอาศัยเนี่ยเขาอยากให้ติดประมาณสัก
พอแล้ว
10 กิโลวัตต์ นะฮะ10 กิโลวัตต์ลองไปดูว่า 1 แผ่นเนี่ยมันได้สักกี่วัตต์แล้วติดแล้วถ้าได้สัก 10 กิโลวัตต์นี่กำลังดีกำลังสวยเลยกกพเนี่ยคงชอบนะครับ นี่คืออันหนึ่งที่อยากให้ research ทางด้านเทคนิคเพิ่ม นอกจากเรื่องที่เราทำเรื่องของ passive design แล้ว นะครับ อีกอันหนึ่งแปลกๆขึ้นมานิดนึงมันยังไม่ work ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ เสนอไอเดียมาทั้งเรื่องของวัสดุทั้งเรื่องของระบบต่างๆนะถ้าเดี๋ยวดูตัวอย่างในวิดีโอก็จะเห็นว่า ในภาคเอกชนเนี่ยบางทีเขาไปไกลแล้วนะ ภาพอากาศ PM 2.5 ถ้ามันจำเป็นที่ต้องปิดบ้าน control คุณจะอยู่ได้หรือเปล่า นะฮะ พวกเนี้ยคือปัญหาปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนะถ้าเราไปถึงเรื่องผมก็คงจะมีเรื่องพวกนี้ไป แต่ว่าปัจจัยอันหนึ่งของการทำบ้านก็คือว่า efficiency ของการใช้เนื้อที่ หลายคนผมเห็นคุณพยายามเล่นเรื่อง corridor นู่นนี่เต็มไปหมดเลยแต่ว่าเหลือห้องนอนกระติ๊ดเดียวเอง นะห้องนอนเหลือแบบบ้านก็ยังสำคัญอยู่นะครับความคุ้มค่าพื้นที่ใช้สอยแบบ คือดูแบบบางคนแล้ว150 ตารางเมตรหรือ300 ตารางเมตร แต่ว่า มันได้ห้องนอนนิดเดียวเอง นะ มันได้ห้องนอนนิดเดียวเองอะแล้วเรื่อง basic พวกนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะคอมเมนต์กันไปแล้วลองกลับไปดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ใช่ไหมก็ดูวิดีโอแล้วเดี๋ยวก็มา discuss กันก็ได้นะครับ ขอเชิญเลยนะครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ครับวันนี้เราอยากจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดของบ้านประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือเรียกว่า low carbon house ก็ได้นะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้นะนี่เป็นตัวอย่างนะ อันนี้ก็มีพวก เรื่องของเครื่องสูบน้ำกังหันวิทย์น้ำน้ำวิ่งมาปุ๊บผ่านมีแรงดันน้ำเกิดเป็นกระแสไฟฟ้า นะแทนที่จะลมอย่างเดียวใช้น้ำเพราะน้ำไหลตลอดเวลา นี่เครื่อง คำถามนี้มันคืออะไร สถาปัตยกรรมที่เป็นนวัตกรรม อยากรู้ว่าคืออะไรก็ลองไปดูคนอื่นเขียนไงลอง keyword innovative architecture เข้าไปใน Google ดูสิ ดูดิคุณจะเห็นอะไร ผมลองคีย์มันจนเหนื่อยนะครับก็ผมก็ได้ไม่ต้องเหนื่อยพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะอัดวิดีโอไว้แล้วนะครับก็ ก่อนที่เรามาดูเรื่อง question answer คุณคงจะมี Q&A อะไรกันอยู่บ้างจากการที่ได้ฟังบรรยายได้ข้อมูลอะไรต่างๆหรือเปล่านะมันคงไม่ต้องไปขนาด invention ใช่ไหม innovation มันก็คืออันที่ต่อยอดจาก invention เราอาจจะมี invention หนึ่งอย่างแล้วเราสามารถต่อยอด innovation ได้เป็นร้อยอย่าง ใช่ไหม ไม่ต้องคิดว่าเราต้องเป็นขนาดโทมัสอัลวาเอดิสัน นะฮะความร้อนของเมืองนะแล้วเราโฟกัสแค่นี้ว่าคุณมองเห็นปัญหาอะไรคุณสามารถ present ปัญหาที่คุณมองเห็นได้จากบ้านที่คุณมีประสบการณ์ในการอยู่อาศัยทุกวันหรือเปล่า นะ แล้วออกมา ได้ทันทีในช่วงเวลาที่เรามีระยะเดือนสองเดือนนี้นะขอให้คุณมองเห็นแล้วมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาอะไรแบบด้วยงานดีไซน์ ด้วยวัสดุใหม่ๆก็ได้นะเราโฟกัสเรื่องของ innovative design เสร็จแล้วเรามาพูดถึงอะไรเราเริ่มมาลงเรื่องของเราทำเนี่ย40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปอยู่ที่ตัวบ้านการออกแบบ และวัสดุ นะอีก50กว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ operation ตลอดอายุการใช้งาน เทียบกับอาคารออฟฟิศทั่วไปที่ว่า operation มันไปแบบ 80-90% วัสดุก่อสร้างอาจจะมีส่วนน้อยมัน modular เขาประกอบได้ย้ายได้มันก็เป็นการลดขยะในระดับหนึ่งใช่ไหมเราก็ดูเคสตรงนี้มาแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มาดูเรื่องของ ดินน้ำลมไฟแล้วดินน้ำลมไฟคืออะไร นะเขาบอกต้องหารสี่มันถึงจะแก้ปัญหาโลกได้ เช่นคุณเคยใช้พลังงาน100หน่วย คุณต้องใช้สัก25แล้ว เพราะมันจะได้แก้ปัญหาโลกได้มันไม่ใช่แค่50เราจะถึง25ได้ยังไง เทคโนโลยีต่างๆหลอดไฟประหยัดพลังงานนู่นนี่มันวัสดุมันสามารถทำให้เราประหยัดได้ ก็สรุปนะแล้วคราวนี้พวกคุณมีคำถามอะไรคอมเมนต์อยากเสนอแนะอะไรเรา discuss กันได้เนี่ยรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยนั่งกันนิ่ง
อาจารย์ถามเป็นหนึ่งในกรรมการนะ ก็บอกพวกคุณน่าจะถามเองเหมือนกรรมการ
นี่คือคีย์หนึ่งในกรรมการเลยนะที่จะตัดสินนะน้องๆเพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยถามเอ้ยเอางานเราลองเอ้ยอาจารย์เห็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ส่วนมันควรจะเท่าไหร่มากน้อยยังไงอาจารย์
โอเคเราได้ยินคำว่า passive active design นะ คือบางคนบอกว่าที่ก่อนระบบมันจะทำงาน ผมให้คุณคิดถึงเรื่องการหนีไฟแล้วกัน การหนีไฟ คุณจะออกแบบอาคารให้มันอพยพหนีไฟได้ง่ายหรือคุณจะรอแค่สปริงเกอร์มันทำงาน หรือจะรอให้ไฟเตือนมันทำงานมันเหมือนกัน passive design ของการออกแบบประหยัดพลังงานหรือ passive design ในเรื่องของการออกแบบเพื่อความปลอดภัยจากไฟไหม้มันคือเรื่องเดียวกัน นะเพราะงั้น passive design มันคือการออกแบบที่ดีที่มาก่อน นะสำหรับอาคารบางประเภทเช่นออฟฟิศที่เราดูกัน passive design อาจจะมีโอกาสน้อยมาก นะอาจจะ 25% นะแล้วอีก 75% คือไปที่ 75% และ 25% ก็คือเป็น active นะแต่ มันต้องไปด้วยกันไง นะมันต้องไปด้วยกัน ผมเคยทำบ้านคนที่รวยมากๆเศรษฐีพันล้านเจ้าของธุรกิจพันล้าน เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการบ้านติดแอร์ ก็งงไหม เขาบอกว่าเขาอยู่ในห้องแอร์ที่ทำงานมาทั้งวันแล้วเขาอยากอยู่
น้องๆมีคำถามอะไรไหมครับ สักหนึ่งหรือสองคำถาม หรือเรายังไม่คุ้นกัน เราก็เลยยังไม่ถามดีกว่า
ยังไม่คุ้นกันยังเห็นเป็นคู่แข่งกันอยู่
คือ อาจจะยังไม่เคยใส่นะรวมกันนานมากแล้ว อาจจะเป็น10 ปีนะที่ครั้งสุดท้ายที่สมาคมสถาปนิกสยามทำก็พยายามรวบรวมแล้วก็วันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่าน้องๆจะได้มีเพื่อน ที่อยู่ต่างสถาบันแล้วเชื่อเถอะว่าน้องๆที่เข้มข้นเหล่านี้วันข้างหน้าไป10 ปี
พัฒนาแบบตัวเองแล้วก็ลองดูว่าตรงไหนยังไงเพิ่มจะเพิ่มเติมยังไงหาข้อมูลที่ไหนถ้าสงสัยมีอาจารย์ที่เรียนอยู่สองท่านอาจารย์เติ้ลอาจารย์โมที่จะช่วยได้ นะครับ
โอเคครับก็
ครับท่านรองนะคุณกิติพงศ์พินโยตระกูลนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับ